ตรวจ เอ็ม ที เอ อ่ะไปให้โรงพยาบาลดูเข็มเออครั้งที่สอง
นะคะทุกคนจ๋าใครเข้ามาแล้วเจนุขอทุกคนคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมและพิมพ์ว่าหางเดียวให้หนูหน่อย
ครั้งที่สาม เออมันขึ้นขีดสอง โรงพยาบาลก็ไม่เก็บค่าใช้จ่ายละเพราะว่าเราไม่เสียไง
นะคะและพิมพ์ว่าหางเดียวให้หนูหน่อยนะแม่แม่ทุกคนค่ะกดแชร์และพิมพ์ว่าหางเดียวให้หน่อยค่ะ
เขาก็เลยเอาตัวไปเลย เออ เขาก็เลยเอาตัวไปไว้โรงพยาบาล ที่โรงพยาบาลนครธน
มา สวัสดีค่ะแม่แม่ทุกคนสวัสดีค่ะ
เอาเหรอ เลยเลยซวยไปเลย
อยู่แบบ
เออเลยซวยไปเลยตอนนี้ เพราะว่าอะไรไม่ดี
นะคะ
เออ
กดแชร์และพิมพ์ว่าหางเดียวค่ะมา วันนี้เอาเลขตัวเดียวเลยนะหนูว่ามันหนูขอแบบ
ตัวเดียวและอย่างการที่ว่า ไม่การที่ว่า
เลขตัวเดียวเลยเลขตัวเดียวหางเดียวเลยค่ะ
พอให้หลาน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะไอ้มันจะต้องฉีดยาฆ่าเชื้อในบ้านด้วยนะ
กดแชร์และพิมพ์ว่าหางเดียวมานะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์และพิมพ์ว่าหางเดียว
ใช่เอา
นะคะ
เออเออ
จะตามจนกว่าจะมาจริงๆ
แต่เองก็พูดให้แม่เออเองเองพูดให้แม่เองฟังแล้วใช่ไหม
หางเดียวค่ะแม่ขอคนละหนึ่งแชร์และพิมพ์ว่าหางเดียวให้หนูหน่อยนะแม่แม่ที่น่ารักของเจนุกทุกคนจ๋า
แล้วก็เองก็ยกตัวอย่าง เองก็เองก็ยกตัวอย่าง
แม่แม่ที่น่ารักของเจนุกทุกคนจ๋าสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วกดแชร์และพิมพ์ว่าหางเดียวรัฐบาลไทยสองตัวหางเดียวเน้นๆนะแม่นะ แม่ถ้าใครยังแบบยังยังแบบยัง
พี่แอลเขาก็เจ้ากี้เจ้าการนะ
เห็นผมไหมเห็นค่ะ
จะให้แบบมาอยู่ที่บ้านเราบอกว่านี่ไม่ได้อยู่บ้านนี่มาภูเก็ต
สองห้าเจ็ด
แล้วเขาก็เลยบอกว่าให้โทร
แม่จ๋าโอเคนะแม่นะหนูขอให้หางเดียวเลย
เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าหลานเป็นสองคนเชื่อไหม
นะแม่นะ
เออเขาบอกเออเขาบอกแบบนี้บอกว่า
อ่ะใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ
บอกจะกลับมาเป็นด้วยนะสองคน
ขอคนละหนึ่งแชร์ด่วนเลยจ้า
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเองซึ่งเองก็รู้เจตนาจริงเองและเองก็ต้องพูดให้นะให้แม่ฟังด้วย
ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะแม่แม่ทุกคน เดี๋ยวเจ๊นุกปล่อยรัฐบาลเสร็จจะไปดำน้ำแล้วนะคะ
นี่คือมันเป็น แต่คือเราอ่ะไม่ได้รังเกียจยายแต่คือว่าอย่างที่เองพูดอะยายที่อยู่บนเตียงยายแบบ เออทำเพื่อความถูกต้อง
ขอคนละหนึ่งแชร์จ้า กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนเป็นกลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะคะย้ำว่าฟรีนะถ้าเสียตังค์แม้แต่บาทหนึ่งมาด่าหนูได้เลยนะกลุ่มที่หนูให้หนูปักหมุดให้แล้วนะคะอยู่ลิงก์ด้านล่างนะคะ อยู่ลิงก์ด้านล่างนะแม่นะ แป๊บหนึ่งนะคะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะแม่จ๋าสวัสดี หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนอุ้ยวันนี้คนดูเยอะนะคะสวัสดี หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนนะคะแม่นะคะรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะเลขตัวเดียวหางเดียวเน้นๆใครจะแคปเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างหนูเปิดกลุ่มฟรีให้นะหนูต้องบอกก่อนนะคะหนูบอกก่อนว่าหนูเปิดกลุ่มฟรีรัฐบาลไทยให้นะคะแม่กดเข้าไปได้เลยเดี๋ยวหนูจะปล่อยให้ นะคะหนูนะคะแม่มานะคะ สวัสดีจ้า งวดนี้หรอกี่นาทีละ มาเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะฟรีนะแม่นะแม่รีบกดเข้าเลยนะใครจะเข้ากลุ่มเจ้นุ้กนะคะเป็นกลุ่มห้องรัฐบาลไทยบอกกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนขอ เข้ากลุ่มเดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้านะคะเดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้างวดนี้เจ้นุ้กชอบ งวดนี้เจ้นุ้กชอบนะ จะเอาบอกเลยว่าตาม ตามอ่ะขออนุญาตตามจริงๆอ่ะ ขออนุญาตตามเลยจริงๆอ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตตามนะตามต่อนะ ขออนุญาตตามต่อนะ นะคะใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนนะคะ ชอบอ่ะนะ แล้วก็ อ่ะทุกคนพิมพ์คำว่าฟันแปดขึ้นมา ฟันแปดเดี๋ยวตัวเจาะเดี๋ยวเจ๊ใส่ให้นะคะ ตัวเจาะเดี๋ยวเจ๊ใส่ให้แป๊บหนึ่งพิมพ์คำว่าฟันแปดขึ้นมา ฟันแปด ฟันแปดพิมพ์คำว่าฟันแปด ให้นะมาเดี๋ยวต่อไปตัวเจาะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นตัวเจาะกดลิงก์ด้านล่างและกดเพิ่มเพื่อนก่อน กดลิงก์ด้านล่างและกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้เลยค่ะกดจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้เลยแม่ เออมา แปดอะไรดีแม่ชอบแปดอะไรดีคะ ไหนมีตรงใจใครไหม ตรงใจใครไหมแปดอะไรดี แปดอะไรดีแปดอะไรดีนะคะ กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะ บอกมาจากไลฟ์สดเจ้นุ้กได้เลยนะแม่แม่ทุกคน แอดไปไม่เสียตังค์ถ้าเสียตังค์แม้แต่บาทหนึ่งแม่ทักมาด่าหนูได้เลยนะคะเป็นกลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรีค่ะนะคะ เป็นกลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรีนะแม่นะ โอเคฟันแปดนะคะแม่ชอบแม่แม่ชอบแปดอะไรแม่แม่ชอบแปดอะไร แปดอะไรดีบ้าง แปดอะไรดีอะ ฟันแปดเนาะ ฟันแปด หนูขออนุญาตนะ กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้ไหมคะ มา หนูขอตามต่อนะแม่นะ หนูขอตามต่อ หนูขอตามต่อนะคะ หนูขอตามต่อ หนูขอตามต่อนะแม่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ หนูขออนุญาตตามต่อนะคะ โอเค มา สอง สาม สี่ ห้า โอเค หรือว่าแม่ดูออกแล้ว ต่อให้มันจะกลับด้านก็ดูออกว่ามันคือเลขอะไร เอาตรงๆ อ่ะจริงไหมต่อ ต่อให้มันกลับด้านแม่ก็ดูออกมันคือเลขอะไร อ่ะ แม่จะเถียงหนูหรือเปล่า แม่จะเถียงหนูหรือเปล่า แค่นั้นเอง ถูกต้องไหม แม่กด แม่จ๋าหนูขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง กด double click ลิงก์ด้านล่างแม่ขาใครเห็นเลขหนูแล้วชอบแม่ตามแม่ไม่ชอบแม่ปล่อยผ่านนะ นะคะแม่ แม่จ๋าแม่กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้เลยค่ะ นะคะ ถ้าตรงใจใครแม่ชอบแม่ตามนะ นะคะ แม่จ๋าแม่เข้าไปแคปเม็ดเดียวหางเดียวของหนูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย แม่จ๋าหนูให้สิทธิพิเศษคนที่เข้าไปที่ลิงก์ได้เห็นเลขก่อนนะคะ แม่เพราะว่าเอาตรงหนูว่าปล่อยปล่อยแบบปล่อยไวงวดนี้หนูปล่อยไวค่ะนะคะ พอปล่อยไวปุ๊บ หนูเลยแบบอ่ะ พอเราปล่อยไวอ่ะเจ๊ก็ แป๊บหนึ่งนะคะ ใครจะแคปรัฐบาลไทยของหนูเม็ดเดียวหางเดียวแม่กดไปที่ลิงก์ด้านล่าง ตอนนี้ได้เลยนะ หนูถ่ายรูปก่อน ชอบไหมตรงใจใครไหม ตรงใจใครหรือเปล่า แม่จ๋าแม่เข้าไปดูเลขหนูก่อนถ้าแม่ชอบแม่ก็ตาม เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ เอาแบบแฟร์ๆกันเลยอ่ะ แม่ชอบแม่ตามนะแม่ไม่ชอบแม่ปล่อยผ่าน โอ้ย เออเนี่ยแหละ หนูขอตามต่อหนูไม่สน หนูขอตามต่อหนูไม่สน หนูขอตามต่อหนูไม่สนนะ ใครไม่ทันนะแม่เข้าไปแคปรัฐบาลไทยที่ลิงก์ด้านล่างตอนนี้เลยแม่ แม่กดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนูทีนะคะ